ผมว่าสิ่งสิ่งจะชนะได้ไว้แล้วที่คุณี่าทำไมทำไมพวกเองทำข้างงงวะตอนเนี้ย้ยทำไมไม่มีเสียงวะผมแอดไปเองเคงทีไปแล้วครับ เกมไหนอ่ะเกมไหนอ่ะอยากเล่นวารุวะเออพี่แต่ผู้หญิงเล่นน่ะมาเร็วกระโดดไปใช่ไหมผมเห็นปืนมันโขแล้วมันก็ยิงหัวผมแบบมันขึ้นวินโดว์บอกระวังนะขึ้นไม่ได้พี่มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้อินโดรู้ดี ผมจะิดทายแล้วเอ่ดทอทีทอทีอยากเล่นวาโลแฮมเอาอะไรไหมแฮมเอาอะไรไหมขอมาได้นะแฮมเร็วแฮมเร็วอยากเล่นวาโลแลนด

นี่กูบอกไอ้บัตละของกำลังขึ้นเลยโคตรเก่งโคตรเก่งเหลือเก้านัดเหลือเก้านัดโอ้โหโคตรเก่งโอ้ไมค์ก็เก่งครับตบมือแปะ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 

ว่าโรงแรมนี่ของเขาดีจริงไม่ตายทำไมไม่ตายวะใชดที่สียห้แดกอ่ะว้าวว้าวว้าวยิงแม่นขรับแม่นครับแม่นคอดนี่นี่นี่มาดินี่นี่อ่ะอันนี้ต่อให้ต่อให้ หลังเข้าแน่ๆเลยว่าเหมือนจำได้ว่ามันชอบอยู่หลังไม่ใช่หรอวินโดว์มันเปิดวะแท็บหนูไม่ได้ไม่ได้เช็ควินโดว์แต่ก็ตายตรงนั้นนะมันชอบขึ้นวินโดว์ครับชอบขึ้นครับยยยอออููู่่่ไไไหหหนนนคือเวล่กูดใตายตรงมาแล้วมาแล้วมาแล้วโดนนัดเดียวตายเลย เบอร์แลนมันเวลิกูดเหมือนกันเนี่ยข้าวมันไก่แม่งไม่ทะลุกำแพงอย่างเด็กยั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 งเด็กอยู่ยังเด็กอยู่ไม่ได้อันนี้โตแล้วเออเฮ้ยพูดเป็นเล่นอัยบัรแม่งเอาจิงวะ อากูต้องเล่นกับมันละและกูมาไอ้บัสไปนะและกูมามาอะไรวะไอ้เชียวานโลกูอยากเทิร์นโปว่ะจะเทิร์นโปเหรอเออพี่กอล์ฟพี่กอล์ฟไม่อยู่ไม่อยู่กันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไออยากเทิร์นโปวานโดอะ ครับเดียวก็เก่งแล้วเอ้าจริงใช่เหรอกูอยากเทีนโปรไอ้บัสแต่เทีนโปรอ่ะวันโรแมนของดีฮี้เฮียของดีฮี้เฮียเลยอ่ะถูกแหม่แหม่ดีแม่งดีเยอะเลยอ่ะแหม่โอ้เยอะเยอะเยอะเหรอเยอะเออการเียยังไม่เข้าเล่นปะล่ะฮารุอะเล่นกูเล่นอยู่แล้วแต่ขอพี่สาวได้ปะได้เอ้ย มึงไปชวนมาเลยไอ้บัสเอ้าแล้วไหนสาวมึงอ่ะไม่มีเอ้าคงไม่ชวนมาล่ะกูแอบดูอย่างเดียวไอ้บ้าทำหนึ่งดูฟังมันเข้าจังหวะอไหนะคือตอนทีโดนใบหยาดหือเขี้ยวบอลลูนไปของจริงบอลลูนห่องดีเขี้ยอยากเล่นบอลลูนอ่ะไอสัตว์เทิร์นโปดีกว่า ไม่เล่นแล้วพับจงพับจีเย็ดแม่ไม่เล่นแล้วจีทีอ้เอนยอยากเล่นวันเล้วกูเข้ารอเลยกูไม่รีบหรอกแต่กูเข้ารอค้างเอาสัตว์เย็ดแม่มีผัวแล้วไอแม่เย็ดมีผัวแล้วกูจะแกนะเนี่ย โอ้โหเฮียอายุเยอะกว่าผมสี่ปีอ่ะคุณดูยี่สิบเก้าแม่อยู่ยี่สิบเก้าจริงปะเนี่ยอ่าผัวอ, call, อ๋อเฮียดาราแม่อยู่ยี่สิบเก้า หอยากจะเล่นวาลุนแลนด์คาตัมเดียวคาตัมเจอคนดูดิอโอ้โหมันสไนกูดิจะกลัวเฮียสไนเอ้ากลัวดิสัตว์กูยิงไม่แม่นไอเ้เฮียถ้ากูแม่นแต่ว่าไปอย่างเฮ้เดี๋ยวไปชวนเล่น <C c <ười> พิกกี้ลูกหมูนี่ว่า อยากจะบอกว่าผมเป็นซับพอร์เตอร์ผมผมเป็นซับพอร์เตอร์คุณมีหลโอเคผมซับพอร์ตเขาผมซับพอร์ตเขาฟุกอะไรก็ได้ค่ะ ไปนะไฮออกมาเอ้บัตเออมึงหาคนแบกมานี่คนแบกอะไรอ่ะแบกวาโลเอากี่คนไม่อยากขึ้นเอาที่มันแบกแล้วมันชนะก็ทางกดแรงอยู่หีือวะมันกดแรงกันอยู่หมดเลยว่ะไอเฮียแรงมันเล่นกับกูไม่ได้หรอกแล้วมันดับไปอเออ แล้วมันต่ำไปเลี้ยงกูไม่ได้มึงมลง้ยงไรฮะมึงแรงอะไรน่าซิลเวอร์หรือเวอร์หรือโกเท็คไหมแบบหนึ่งอ่าโหลดโหลดแพดอยู่พีดีซีเอ้ยเคยอยู่เอเคยเจอเคยอยู่เอมันเล่นแรงอยู่เลย าานี่ลูกหมูผมมาซัพพอร์ตเขาผมพูดตรงๆเลยคือเป็นเรื่องดีนะผมเป็นเรื่องดีนะผมบอกก่อนไอสัตว์ไม่รู้จักเด็กวานโลเฮ้ยบัตเออึ ไม่อยากจะโชว์โนแร้งโนแร้งเออฮ่าแร้งจะกดแร้งเหลือเลทอ่ะฮะจะกดแร้งเหลือเลทไอเฮียเล่นอะไรก็ชนะหมดแหละโอเคกูแบกอยู่แล้วแป๊บนึงเอาเย็ดแม่และจ่อบเบอร์เธอ รีคอมแบอ้ยตามสบายกูดูสาวรอใครอยากเล่นวโลเลนกับผมไหมครับเอ้ยอ้าวสัตว์ฝรั่งไปพูดไม่รู้เรื่องกันเลยทีีเวเชียเออกูโอกูไปเกาหลีแทนในบัดอ่ะ อะไรอ่ะกูเป็นผู้ชายให้ดูผู้ชายหรือไงเออไปเกาหลีกูจะไปแข่งพับจีเล่นทะเหี้ยอะไรล่ะวันโล อุ้ยเขาลองเพลงให้ฟังด้วยอ้าว อ๋อต้องไปขอเล่นเนาะได้ได้ได้ได,ได้เล่นด้วยได้ไหมครับฟอร์ฟันนะขอฟอร์ฟันนะโอเคเปล่าเล่นด้วยได้ไหมครับฟอร์ฟันนะต้องเอาฟอร์ฟันเคลืนหรือเฮ้ user was moved to your channel user joined your channel เอ,อ้าวงมาดมาไอา้บ้ามึงเสมอมึงโดนด่านะเวย้ยอะไรนะมึงโดนด่านะเวย้ยมึงเสมอปะกูเล่นไม่เาจริงเอาแังไงอ๋อโอเคเธอเขาแอนตี้จัดเลยอ่ะเสมอปะมันก็มีคนทั้งแอนตี้ทั้งเข้าใจทั้งอะไรละก็อยากเล่นกับเพื่อนนะ้า อะไรกับเพื่อนและกูไม่ได้ไอเฮียเทินโปวานโลแอนไอสัตว์ที่กูไปนู่นมันก็ไม่ได้ปะวะอ่ากูไม่ได้เล่นบุญแหลงกูเล่นกับเพื่อเฮ้ยไอเด็กเฮียนี่มันไปไหนวะหือวาโลนี้เวลิกูนมากเลยอะเว้ยเฮียแมวเล่นเกมอยู่แล้วเขาแปะไอจีทุกคนอะ เด็กกายังเด็กอยู่ไปไปหนูไปมีอนาคตที่ดีเถอะวะเอใน Facebook มันต้องมีวาโลบ้างแหละจริงหี <c oughs> แต่ f a c e b o o k คนไม่ค่อยเล่นนะวาโลอะ่ะ ซีแมนกูฟังเขาบ่อยสิแม่ถอนคำพูดกูถอนคำพูดตัวไม่ได้ยืมวอตอนอะไม่ได้ยืมป่แรงเลยอะแรงอะไรก็ได้ทิวเวอร์โกอะไรก็ได้เล่นกับกูดูกูถอนคำพูดกูดตบปาก กูขอถอดคำพูดไอ้พี่เฟิร์นเขาแรงเก่าเขาแรงสูงไอ้อิมแรงเก่าของอิมหรอถูกล่าสุดอะอ่ะพี่เฟิร์นล่าสุดดิอ๋อนั่นน่ะไม่เคยเล่นเลยอิมไม่เอาเอาแบบล่าสุดอะเออล่าสุดอิมใช่หรอเออเพราะกูไม่เคยเปิดแรงซักซีซันเลยเปิดแรงซีซันเดียวน่าจะล่าสุดเลยนกับเพิร์นหรือว่าไดมอนด์วะเออน่าจะได้ปะไม่รู้อะก็คนมันเก่งอะครับขนาดไม่ค่อยได้เล่นนะ ชัดได้มั้งแต่น่าจะได้เฮ้ยนี่ไงเชิญชวนน้องเนยมาเล่นดิไอไนเอาใครเป็นเฮียอะไรล่ะไอ้สัตว์เนี่ยบอกน้องเนยโห่น้องเนยน่าจะลงแล้วหรือเปล่า,อ,าอ,อ๋อฝันดีแต่บีดอะโคตรคมเลยครับ หนูก็คมเหมือนกันตาค,มคม้มขมตางูตาง,งี้ตางูตาง,งี้ไอ้เหี้ยวแวนไปไหนวะเอาไอ้นายหิวเข้ามาใครเขาเล่นอยู่วะเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้ <c oughs> ไอแวนวาโลป่ะโอ้ไม่เอาเอาเย็ดแม่ชวนก็ไม่เอาเนี่ยพอไม่ชวนเดี๋ยวก็บน่นไอ้เด็กเฮีย แล้ไม่เป็นแล้วอะได้มึงจำคำนี้ไว้แล้วเวลาพวกกูเล่นกันนะมึงอย่าเสือกเข้ามาเล่นนะเหี้ยใครเล่นอยูอ่นะไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ยแวนเอ้ยไม่เล่นใช่ไหมเฮ้ยเออหนึ่งดูงวา่ามีเกมบอก อยากเล่นกับผู้หญิงอะ่ะตรงๆเลยมีไหมขอแบบโตหน่อยเห็นอยู่คนนึงไหนคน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 ไหนไอ้โตนชื่อสตีเขาบอกว่าโซโล่ไปดีเขาบอกงี้ใช่เหรอไม่ต้องโซโล่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแป๊บเดวยร์ครับคุณดเจสเล็ด้วยนะฮะเบสแบล็คขอบคุณอชาชญาจิสบาด้วยเฮ้ย hey. คอร์สไปอ่ะโอเคก่อนคุนมันคิดถึงอยากิตโทรมาะไอ้บัตมันไปไหนวะ ไม่นี่ก้เขารหัสอยู่อจะไปยวเข้าไปของใครมันรู้การเกมเลยครับใช่ใช่เหรอเขาไม่ด่ามึงเหรอเขาไม่่เขาด่าพ่อมึงเนี่กูบอกให้นะแบบกระลังแบบว่าถ้าแบบเกมตึงๆอ่ะสิบสองสิบสองเนี้ยห้ามสปอยไม่ต้องสปอยกูเล่นเกมอื่นแล้ว GTA ไม่เป็นไรมึงสปอยเพเถอะ เออกวดตอบเลยมิงและกูจะเล่นกับผู้หญิงอย่างเดียวเท่านั้นเจ้าผู้ชายไม่เล่นไม่เอาฮลัลโหลต้นมีรหัสปะฮะลัลโหลต้นฮลัลโหลมีรหัสไหมฮัโลโหลเออมีไหม<ล>มีไหมอยู่อะปะ ฮัลโหลได้ยินป่ะก๊อดยองเสื้อใหม่กูเป็นเสียอะไรวะเนีเออ่ยได้ยินเออได้ยิน <c oughs> ได้ยินอ,อ๋อได้ยินอ่ะเออได้ยินแล้วได้ยินแล้วก๊ <young S 2> อดยองเมาเออมามา,มาไอ้ตูมไปซื้อรหัสเด็กเก็บไว้ดิแพนด้ารหัสเด็กอะ โอ้โหจคนผู้หญิงย็นแม่เล่นวันโรแลงโคตรเยอะแบบโคตรของโคตรเยอะแล้วเปิดกล้องทุกคนล่ะคิดดูดิคือเป็นทมเนียมไปแล้วอะ่ะเล่นวันอลไรต้องเปิดกล้องอะ่ะไยรู้ส่งมาอยัง,เ,งเล่นหาไอ้อส่งมาในเทียนน่ะแต่แต่หนึ่งหาแบบวันนี้มันเกิดโอ้โหเชน่นกันครับเชน่นกันแฮปปี้เบอร์เดย์ครับน้องเมย์เลยดครับไม่ต้องแล้วอ้าว เอ้ะเดี <c oughs> <c oughs> ๋ยวคนดูผมบอกให้ถ้าผมเล่นเก่งเดี๋ยวผมไปเกาหลีแทนไอเียบัตจบเกาหลีอะไรไปเกาหลีอะไปเบอียิบัตอียิบัตเนี่ยนั่นแหละมึงนันแหละเหมือนกันอ่าเย็ดแม่ด่าพ่อได้ดิมาดิไอ้ฝัดเย็ดแม่ด่าพ่อได้ดิกูได้อยู่แล้วไอ้เฮียมึงก็มาดิไอ้ฝัดไอ้เอ็มปะไอ้จ่าเล่นเบาเย็ดแม่ด่าพ่อได้ดิ ไอ้เหี้ยอเมตัศไอ้ชิลิหมูกาบกูปากนี้อ้าวไอ้เหี้ยแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงก็หุบปากก่อนสิไอ้สัตว์เหย็ดแม่ดาดแต่กูมึงถามพีดีซีเจอกูปะไอ้สัตว์ได้ข่าวว่าแม่นเออไอ้เหี้ยเหย็ดแม่ได้ข่าวว่าแม่นเจอกูปะ ะใครเอ็มอ่ะเออมึงมึงถามมันมันไหวอะกูเปล่าเอ็มไหวป่ะน้องเอ็มไหวเปล่าเอ็มน้องเอ็มไหวเปล่าตอนนี้มันโน่หนึ่งเลยนะเว้ยเอ็มอะโธ่มันได้มันได้เอ็มบีพีละชินเฮ้ยไม่เอาไม่เอาตูนไม่เอาไม่เอาตูนไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ตูนไม่เาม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 าอยากได้แบบคนเนี้ยเนี่ยเอาเอาเอาอันนี้มาดิไปาเอาอะไดีมาเลย ัม้งอะชื่ออะไรเนี่ยอะไข้างหลังอ่ะเนี่ยไอ้บัสอะมันมันน่าจริงเลยอ๋อโอเคโอเคแม่เย็ดแม่ไอ้นี่ยอ่ะเทอเทียเทอเทียอ่มาโอเคมึงถามนี่อ่ะมึงถามสิเอาเย็ดแม่พีซีเจอกูมาไอเฮียมาแม่กลัวไม้หวดให้ด้วยไอสัตว อ๋อเอ้ไอ้เ,อเติร์นไปสืบมาดิไปสืบมาดิเขาแบบถึงขั้นไหนไอ้เ,อเติร์นไปสืบมาดิผมผมตามอยู่ช่วงหนึ่งอะเฮ้ยไอ้น้องจัดการให้พี่ทีดูให้อยู่นะเพิร์ดจัดให้พี่ทีว่าน้อง เอาอเดี๋ยวกูตบหน้ามึงด้วยไอ้สัตว์เย็ดแม่ตบปาก <c oughs> ได้ดิ <c oughs> ได้ดิเ <c oughs> ย็ดแม่ได้ดิเฮ้ยไอบ้บัสมึงมึงอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยกูเฮ้ยพี่วูพี่บูพี่บูเย็ดแม่พี่วูเฮ้ยชวนพี่บูเล่นเนี่ยพี่บูเอาเปล่าพี่บูเอาเปล่าเอากับผมเปล่าพี่วูเฮ้ยมาเสี้ยห้าวเดี๋ยวเฮ้ยกูเป็นเพื่อนพี่บูเฮ้ยพ <c oughs> ี่บูพี่ It felt so right. We were so young. We were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay. We were alright. Staying awake.